ความพร้อมของซีเกมค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครและการกีฬาแห่งประเทศไทยเองเนี่ยก็มีการเปิดกิจกรรมประชาสัมพันธ์สนามแข่งขันซีเกมและอาเซียนพาราเกม 2025 พร้อมกับย้ำความพร้อมของเหล่านักกีฬาค่ะ ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายปรีชาลาลุนรองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยและร้อยเอกหญิงชนาทิพย์ซ้อนขำผู้อำนวยการศูนย์กีฬาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์สนามแข่งขันและการมีส่วนร่วมส่งเสริมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 และกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 ที่ลานกิจกรรมชั้น 1 สยามสเคปกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมค่ะ ดร.ก้องศักดิ์กล่าวว่ากิจกรรมวันนี้เป็นการประชาสัมพันธ์เรื่องของสนามแข่งขันต่างๆของซีเกมทั้งกรุงเทพมหานครและจังหวัดชลบุรี เป็นที่น่าเสียดายที่ต้องย้ายสนามกีฬาจากสงขลามาที่จังหวัดอื่นเนื่องจากเหตุน้ำท่วมต้องขอโทษพี่น้องคนไทยที่ล่าช้าเรื่องข้อมูลสนามกีฬาเพราะต้องหาสนามใหม่ อย่างไรก็ตามมีหลายชนิดกีฬาที่มีความชัดเจนแล้วและมีการอัปเดตผ่านเว็บไซต์และแพลตฟอร์มต่างๆเพื่อให้ผู้ที่สนใจเข้าชมการแข่งขันสามารถจองบัตรเข้าไปชมฟรีได้ทุกกีฬา ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยกล่าวอีกว่าเรื่องการจัดการแข่งขันตอนนี้พร้อม 100% แล้วโดยได้หารือกับสมาคมกีฬาต่างๆและสำรวจสนามร่วมกันเพื่อให้ได้มาตรฐานตามที่สหพันธ์กีฬานานาชาติระบุไว้ เรื่องที่พักก็จัดการเรียบร้อยทั้งหมดแล้วพยายามทำให้ได้มาตรฐานที่ดีที่สุด หลังจากนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ให้แฟนกีฬาได้รับรู้ว่าแข่งที่ไหนเมื่อไหร่ได้มากที่สุด ซึ่งกรุงเทพมหานครและชลบุรีก็ได้ช่วยกันในเรื่องการให้ข้อมูลและการเตรียมเป็นเจ้าภาพที่ดีที่สุดเช่นกัน
ตอนนี้เรียบร้อยเรียกว่าข้อมูลทุกอย่างนิ่ง 100% แล้วนะครับในเรื่องของ การจัดการแข่งขันเพราะว่าเราได้ประสานกับทุกสมาคมที่เกี่ยวข้องนะแล้วก็ไปพิจารณาร่วมกันนะในเรื่องของการที่จะได้รับความเห็นชอบว่าจะใช้ที่ไหนเนี่ยจะต้องได้มาตรฐานของสหพันธ์กีฬานั้นๆนั้นไม่ใช่ว่าเราอยู่ดีๆเราประกาศเลื่อนและย้ายมาที่นั่นที่นี่ได้เลยไม่ใช่นะต้องมีการสำรวจร่วมกันซึ่งการทำงานในกระบวนการที่ร่วมมือกันระหว่างการกีฬานะครับและสมาคมกีฬาที่เกี่ยวข้องรวมถึงการได้รับ approve จากสหพันธ์กีฬาต่างๆใน ทั้ง 10 ชนิดกีฬาเรียบร้อยหมดแล้วครับ ที่พักก็เรียบร้อยนะครับก็ขลุกขลักบ้างนะเพราะว่ามีความกระชั้นมากแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าบางชนิดกีฬาเนี่ยต้องใช้ห้องเยอะมากนะแล้วก็เป็นช่วงของ high season ของประเทศไทยนั้นเราก็อาจจะไม่ได้สะดวกสบาย 100% นะครับในทุกๆโรงแรมแต่เราทำให้ดีที่สุดและได้มาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับแน่นอน
เรื่องของพิธีเปิดในวันที่ 9 ธันวาคมที่ราชมังคลากีฬาสถาน มีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอน อยากให้ได้ติดตามกัน โดยในวันนี้ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนที่นั่งอีก 1,000 ขออภัยค่ะ 10,000 ที่นั่ง ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกานะคะ แล้วก็คนที่สามารถไปร่วมได้หรือว่าอยากจะไปจอยกับกิจกรรมนี้นะคะ ก็ลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ของ ซีเกม 2025.org ค่ะ ซึ่งการลงทะเบียนก็ไม่ยากนะคะ เพียงแค่ลงชื่อใส่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็จะได้ QR มาสแกนเพื่อรับบัตรเข้าชมกีฬา โดยในการแข่งขันฟุตบอลชายนัดแรกของซีเกม ระหว่างไทยกับติมอร์ ยังพอมีที่ว่างให้แฟนกีฬาได้รับชมกัน เชิญชวนแฟนกีฬาร่วมลงทะเบียนกันด้วย
ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสนามแข่งขันเนี่ยเราอาจจะล่าช้านะครับเพราะว่าเหตุจำเป็นที่มีเหตุอุทกภัยและจำเป็นที่จะต้องหาสนามแข่งใหม่นะตอนนี้เราก็พยายามที่จะนำข้อมูลเข้าสู่ระบบในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเว็บไซต์ของซีเกมนะเป็น Official เว็บไซต์ของซีเกมนะให้ได้รับข้อมูลให้เร็วที่สุดนะขณะนี้เนี่ยเราก็มีหลายชนิดกีฬาที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่มีความชัดเจนนะก็จะเอาเข้าระบบเพื่อให้พี่น้องคนไทยเนี่ยหรือว่า ต่างประเทศด้วยในการที่จะเข้ามาจองนะตั๋วขณะนี้ก็ยังมีตั๋วนะครับพรุ่งนี้จะเริ่มฟุตบอลแล้วนะครับไทยกับติมอร์ก็ยังพอมีบัตรอยู่นะครับ
พิธีเปิดพื้นที่อีก 10,000 ที่นั่ง
ค่ะ
รวมถึงฟุตบอลไทยก็มีตั๋วเหลืออยู่นะครับตอนนี้เย็นวันนี้จะลงทำการแข่งขันแล้วใครที่สนใจก็ไปลงทะเบียนกันได้นะครับ seagames2025.org ครับผม